เฮ้ย มากันหมดไหม
หมดแล้วจ้ะพี่ มีกี่คนข้าก็พามาครบแล้ว รวมทั้งพ่อหมอด้วย
<laughs> จะให้ข้าไปป่าบผีที่ไหนหรือพ่อผู้ใหญ่
พ่อหมอจะสู้ขุนแผนได้ไหมเล่า
ขุนแผนเป็นคนมีวิชาอาคมแต่ข้าก็มี แต่ไม่รู้พอจะสู้กันได้หรือไม่ข้าจะลองดู คนมีวิชาอาคมอ่ะมันก็ร้อนอยากลองวิชาต่อสู้กับทุกคน <laughs>
พวกเราพร้อมไหม แล้วเอาปืนมาด้วยหรือไม่เล่า
พร้อมจ้ะพี่เทิม วันนี้เป็นวันดี คนของข้าบอกมาว่า เจ้าเมืองไม่ได้อยู่ที่จวนแล้วจ้ะ
ดีการปล้นจวนชิงตัวไอ้มิ่งวันนี้ จะได้ง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปาก
พี่เทิม พวกของข้าได้แต่งตัวเป็นชาวบ้านครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวข้าส่งเข้าไปก่อน เท่าที่ข้ารู้มา <laughs> ขุนแผนหายอมทหารเข่นฆ่าชาวบ้านไม่
ข้ารู้ ดังนั้นข้าจึงใช้จุดอ่อนนี้ โจมตีจวนเจ้าเมือง เฮ้ย ไปพวกเรา
ไปเว้ย
ไปเว้ย
ตะวันแย่งก้นและไอ้พุทธนี่เองยังไม่ตื่นอีกเหรอ ไอ้พุทธ ไอ้พุทธ ไอ้พุทธ
โอ้โห
เรียกยากเรียกเย็นแท้
โอ้ยส่งเสียงดังแต่เช้าเลยยายต้อย
หากเองตื่นก่อนข้าข้าจะเสียงดังทำไมวะ
แล้วมาปลุกอะไรข้าแต่เช้าจะให้ทำอันใด
ข้าก็จะให้เองไปหาฟืนมาก่อไฟไง
ฮะ ไปเดี๋ยวข้าเป็นเพื่อน เดี๋ยวยายต้อย ข้าหาอยากออกจากเรือนครัวนี้ไม่
ทำไมวะ
โอ้ขืนออกไปข้างนอกข้าเจอนางทองเมียของข้าข้าคงตายแน่สิโอ้ย
เฮ้ย ข้าไปเป็นเพื่อนทั้งคนไม่มีใครกล้าทำอะไรเองดอก
ดัดเอ็งรู้จักเมียข้าดีหรือไม่อะเมียข้าดุร้ายยิ่งกว่าเสืออีกขืนเอ็งไปกับข้านะข้าโดนฟันก่อนแล้วเอ็งโดนฟันเป็นเพื่อนข้าด้วยนะสิ
ขนาดนั้นเชียวเหรอวะ
เออสิวะ ร้ายหน่อยอย่าต่อยสิ
ข้าขอถามนะ
อันใดจ้ายาย
เอ็งต้องการเลิกกับนางทองแน่หรือ
โอ้ยจริงแท้แน่นอนเลยยายต้อย
ถ้าเช่นนั้นข้าจะช่วยเอ็ง
ช่วยยังไงจ้ายาย
มานี่มานี่ ข้าก็จะช่วยพูดให้นางทองมันเลิกกับเอ็งยังไงล่ะวะ
โอ้ ดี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  ฮะ ช่วยให้เลิกกับยายข้าได้จริงเหรอจ๊ะยาย
ได้สิ ไอ้เรื่องที่จะพูดกับใครสักคนเช่นพูดว่าเอ็งเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้ไม่ดีอย่างงู้น พูดจนผู้หญิงมันไม่เอาเอ็งทำผัวข้านี่ถนัดแท้ข้าพูดให้ผัวเมียเขาเลิกกันมาหลายคู่แล้วนะโว้ย
สาธุ ขอให้ยายต้อยช่วยข้าเลิกกับเมียข้าได้สำเร็จด้วยเถิด ยายต้อย ข้าขอสัญญานะต่อไปเนี้ยข้าจะขยันขันแข็งช่วยเหลือยายสารพัดสารเพเลยจะยายจ๋า
เอ็งสัญญาแล้วนะ งั้นตกลงตามนั้น
โอ้
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่ร แร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนถ้าเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
ขุนแผน แสนสถาน